เมียมีชู้ สวัสดีครับ เรื่องของผมเกิดขึ้นเมื่อปี 2015 ผมจับได้ว่าเมียมีชู้ ผู้หญิงคนนี้เธอฉลาด แกล้งทำเป็นจำพวกรหัสเมล รหัสเฟซไม่ได้ ต้องคอยถามผมแทบทุกครั้ง คบกันมา 16 ปี จนถึงตอนเลิกกัน 4 ปีแรก เธอเป็นเมียที่ปกติ พอปีที่ 5 ผมเริ่มแตะต้องตัวไม่ได้ ชอบบอกว่าร้อน อึดอัดรำคาญ อยากจะกอดเมียแต่ทำไม่ได้ จะแตะตัวได้ก็ตอนจะใช้ผมนวด ถ้าเผลอแอบจับนมก็จะโดนทั้งทุบทั้งหยิก ยิ่งถ้าแอบไปจับจิมินี่ โดนถีบแทบตกเตียง และที่สำคัญตั้งแต่ปีที่ 5 ผมไม่เคยได้โบบะกับเธอเลย นอนเตียงเดียวกันก็ไม่ได้ อ้างว่านอนกรน ผมต้องลงมานอนข้างล่าง เธอไม่เคยทำตัวให้เป็นที่สงสัย ไปไหนถ้าผมไม่ได้ไปด้วยก็จะไปกับเพื่อน ไม่เคยกลับบ้านดึก เลิกงานก็กลับบ้าน มีช่วงก่อนจะเลิกกัน ย้อนไปประมาณ 4-5 ปี มีกลับบ้านดึกๆ แต่ก็บอกว่าอยู่กับเพื่อนตลอด มีความน่าเชื่อถือ ไปไหนก็บอก ซึ่งผมก็แอบตามดูจาก Google มันก็ตรงตามที่บอกว่าไปไหน เธอจะแสดงออกว่าเกลียดพวกคบชู้ ในไลน์ก็ไม่มีพิรุธ ช่วงหลังๆ มีไปต่างจังหวัด แถวชลบุรีบ่อยๆ เวลาไปก็บอกไปบ้านเพื่อน ทุกๆ อย่างทำให้ผมไม่สงสัยอะไร แต่ก็มีอยู่วันหนึ่งไม่รู้คิดอะไร ตื่นเช้ามาผมเดินไปที่รถ แล้วไปถอด memory กล้องหน้ารถมาเปิดดู ดูไปเรื่อยๆ และแล้วก็แจ็คพอตแตก ผมได้ยินเสียงเธอคุยโทรศัพท์กับเพื่อนเธอ เรื่องชู้ของเธอ ใจความประมาณว่าผมไม่ทันเธอหรอก ชู้เธอดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ ผมนี้น้ำตาร่วงเลย แต่ยังไม่หยุดเปิดฟังคลิปอื่นอีก ได้ยินตอนเธอคุยกับชู้รักเธอ หลังจากลงมาจากห้องผู้ชาย ก่อนกลับมาบ้านอีก แหม่หวานกันจริงๆ แล้วผู้ชายคนนั้นก็ไม่ใช่ใคร คือเพื่อนในกลุ่มของเธอนั่นเอง ซึ่งตอนคบกับผมใหม่ๆ เธอเคยบอกว่าชอบมัน สุดท้ายก็เอามันมาเป็นผัวจนได้ พอดูจบ ผมทนไม่ไหว ยั้งใจอดทนต่อไม่ได้ เลยขึ้นไปถามเธอ ตอนแรกก็ปฏิเสธ แต่สุดท้ายก็จำนนต่อหลักฐาน ทำเป็นร้องไห้ขอโทษ จะเข้ามากอดผม ผมเลยบอกว่าหยุดอย่าเข้ามา เพราะรู้สึกรังเกียจ ผมถามว่าได้กันหรือยัง เธอโกหกว่ายัง แต่ผมไม่เชื่อ เลยหาหลักฐาน ไปเจอกางเกงในมีคราบสีออกน้ำตาล กางเกงในของก่อนเช้าวันที่จับได้ คราบแบบนี้มันคือคราบน้ำที่เกิดจากการแลกเปลี่ยนของเหลวกัน มันไม่ใช่ตกขาวทั้งสีทั้งกลิ่น พอเริ่มแห้งมันจะมีสีออกน้ำตาล แล้วเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ย ผมเคยเห็นคราบแบบนี้เมื่อ 2-3 ปีก่อนนี่หว่า แต่สุดท้ายยอมให้อภัยเพราะรักมาก ขอให้เริ่มกันใหม่ แต่เธอก็ไม่เอาผมแล้ว ผมจำใจต้องตัดใจออกมาจากชีวิตเธอ ผมไม่ชอบเที่ยวกลางคืน ไม่กินเหล้าบุหรี่ไม่สูบ เรื่องเจ้าชู้ก็เลิกมาตั้ง10 กว่าปีแล้ว ที่มาเล่าก็เพื่อจะแชร์ประสบการณ์ให้ได้ฟังกัน ไม่ต้องให้กำลังใจผม ตอนนี้ผมสบายใจสุดๆละที่ได้ออกมาจากชีวิตผู้หญิงคนนั้น เพราะตลอด10 กว่าปี ผมย้อนนึกดู ผมนี่เหมือนขี้ข้าเธอ คอยบีบนวดแข้งขาเวลาเมื่อย หาข้าวให้กิน เวลาตื่นหรือกลับจากทำงาน ก็ยอมรับว่าโง่ในสายตาคนอื่น แต่โง่เพราะว่ารัก ข้อสังเกตสำหรับการตรวจสอบเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ข้อ 1 แชร์ Google Location กันซะ ทั้งคุณทั้งแฟนคุณต้องแชร์ได้ถ้าบริสุทธิ์ใจ ถ้าไม่แชร์นี่แปลกๆนะ ของผมไม่ยอมแชร์ อ้างว่าเดี๋ยวแบตหมด แต่สุดท้ายผมแอบแชร์ตอนเผลอ 2. ชอบบอกว่าอยู่กับเพื่อนไปบ้านเพื่อน ไม่ปลอดภัยถ้าในกลุ่มมีผู้ชาย เพราะของผมที่ไปชลบุรีบ่อยๆ ไม่ได้ไปบ้านเพื่อนหรอก ไปเที่ยวกับชูรักริมทะเล 3. อย่าเชื่อใจหากแฟนคุณทำเป็นจำรหัสผ่านโน่นนี่นั่นไม่ได้ เพราะของผมนางซ่อมคอมเป็น เขียนโปรแกรมก็พอเป็น ตอนนี้ไม่รู้เธอจำได้หรือยัง ข้อ 4 เริ่มศัลยกรรม ของผมทั้งดัดฟันทำนม ทำหน้าให้ดูดี อ้างว่าทำเพื่อเสริมบุคลิก คือเธอไม่ใช่คนสวย แต่ก่อนไม่เห็นสนใจ มาหลังๆก่อนจับได้ 3-4 ปี แล้วที่เจ็บใจสุดๆ คือนมเนี่ย ผมก็เป็นคนพาไปทำแต่จับไม่ได้ ข้อ 5 คุณควรรู้รหัสต่างๆของเมียคุณไว้นะจำไม่ได้ก็จดไว้ ประการต่อมาหัดสังเกตกางเกงในเมีย ถ้ามีคราบสีออกน้ำตาลน้ำตาลนี่ผิดปกติละ เพราะเท่าที่สังเกตถ้าตกขาวมามันจะไม่เปลี่ยนสีถึงแม้จะแห้ง แต่คราบอสุจิที่ผสมกับสารหล่อลื่น มันเปลี่ยนสีเมื่อแห้ง ถ้าเมียใช้ผ้าอนามัยแบบสอดนี่ก็ต้องระวัง เพราะนางอาจจะป้องกันเรื่องคราบ และกล้องหน้ารถหัดถอดเมมมาเปิดฟัง ถึงจะไม่เห็นภาพในรถแต่มันบันทึกเสียงอาจจะได้ยินอะไรดีๆ และสุดท้ายถ้าเมียไม่ยอมให้โบบะ นานๆเป็นปีๆแบบผม เลิกเลยครับอยู่ทำบ้าอะไร ทั้งหมดนี้ถอดมาจากประสบการณ์ของผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ